สวัสดีครับพี่น้อง alcc ทุกท่านและพี่น้องที่อยู่ทางอินเทอร์เน็ตนะครับวันนี้มาพบกับผมอาจารย์โออยากจะมาหนุนใจพี่น้องให้เข้าใจความฝันของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเราทั้งหลายเราทั้งหลายแต่ละคนอาจจะมีความฝันมีความปรารถนาที่เราอยากจะเป็นนู่นเป็นนี่อยากจะมีนู่นมีนี่แต่คุณรู้ไหมว่าพระเจ้าฝันอะไรบ้างในชีวิตของคุณพี่น้องครับถ้ามีพ่อมีแม่มีความฝันบางสิ่งบางอย่างต่อชีวิตของลูกและทำไมครับและลูกทำไมครับอยากดำเนินในความฝันของคนที่ที่พ่อแม่คาดหวังไว้ว่าวันหนึ่งลูกจะเป็นคนดีลูกจะเป็นเจ้าของกิจการถ้าพ่อแม่ฝันแบบนั้นต่อชีวิตของลูกปรากฏว่าลูกมาหาป๊าป๊ามาม่าลูกอยากเปิดธุรกิจของตัวเองเห็นไหมครับและเกิดอะไรขึ้นถ้าพ่อแม่ฝันว่าวันหนึ่งลูกจะเป็นเจ้าของกิจการพ่อแม่พร้อมจะเท ทำไมครับหน้าตักหมดหน้าตักเลยพ่อแม่พร้อมที่จะสนับสนุนทำความฝันของลูกตรงนั้นให้เป็นจริง หลายครั้งชีวิตของเรามีความฝันนอกน้ำพระทัยของพระเจ้าแต่เราจำเป็นต้องรู้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่พระเจ้าฝันไว้ในชีวิตของเรามีบางสิ่งบางอย่างที่พระเจ้ามีแผนการและต้องการทำในชีวิตของเราพี่น้องคุณรู้ไหมพระเจ้าฝันอะไรในชีวิตของคุณพระเจ้าฝันว่าวันหนึ่งชีวิตคุณจะเปลี่ยนจากของเลวกลายเป็นของดีชีวิตคุณจะเป็นเกลือของพระเจ้าจะเป็นสิ่งที่มีคุณค่าคุณจะไม่ใช่เป็นคนไร้ค่าคุณจะเป็นคนที่มีคุณค่านั่นคือความฝันของพระเจ้าในชีวิตของคุณพระเจ้ามีความฝันที่จะให้คุณออกจากความมืดสู่ความสว่างพระเจ้าฝันว่าคุณจะกลายเป็นตะเกียงที่ส่องสว่างจะไปเป็นเทียนไขที่ถูกจุดและส่องสว่างแก่คนรอบข้างชีวิตของคุณจะมีประโยชน์มีคุณค่าต่อคนรอบข้าง นั่นคือความฝันของของพระเจ้ามากยิ่งไปกว่านั้นถ้าเราอ่านพระคัมภีร์เราจะพบว่าพระเจ้าฝันว่าเมื่อพระองค์สถิตอยู่กับเราพระองค์จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้เป็นแหล่งน้ำแห่งชีวิตจะเป็นน้ำพุพุ่งขึ้นถึงชีวิตนิรันดร์และจะหลั่งไหลออกไปยังคนรอบข้างชีวิตคุณถูกฝันว่าคุณถูกวางไว้เพื่อเป็นพรมีใครบ้างอยากเป็นพรครับทุกคนอยากเป็นคนได้รับใช่ไหมครับแต่พระเจ้าบอกนี่คือความฝันที่เรามีต่อชีวิตของเจ้าเราอยากให้เจ้าเป็นแหล่งพระพรมากยิ่งไปกว่านั้นพี่น้องพระเจ้าฝันอะไรพระเจ้าฝันว่าชีวิตของคุณจะไม่ใช่เป็นชีวิตที่แห้งเหี่ยวเหมือนแขนง ทำไมครับเหมือนกิ่งเหมือนกิ่งก้านที่แห้งเหี่ยวแต่ชีวิตของคุณจะเป็นกิ่งก้านที่เกิดผลในพระธรรมยอห์นบทที่สิบห้าชีวิตของเราเมื่อติดสนิทกับพระเจ้าชีวิตของเราจะเป็นทำไมครับกิ่งก้านเป็นแขนงที่เกิดผลไม่ธรรมดาครับเกิดผลอะไรพูดพร้อมกันครับเกิดผลมาก พระเจ้ามาเพื่อเราทั้งหลายจะได้ชีวิตที่ครบบริบูรณ์พระเจ้าต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา ให้ทำไมครับจากคนไร้ค่ากลายเป็นคนที่มีคุณค่าเป็นเกลือ พระเจ้ามีความฝันว่าพระเจ้าต้องการเปลี่ยนชีวิตคุณออกจากความมืดให้มีความสว่างของชีวิตพระเจ้าฝันว่าชีวิตของคุณจะไม่ใช่ชีวิตที่แห้งผากแต่จะบังเกิดเป็นน้ำพุเป็นแหล่งน้ำที่ทำไมครับสามารถปลูกทำสิ่งรอบข้างได้เกิดผลเป็นพรไปยังคนอื่นพระเจ้ามีความฝันว่าชีวิตของคุณจะไม่แห้งเหี่ยวจะไม่เป็นชีวิตที่ไร้ผลแต่จะเป็นชีวิตที่เกิดผลทั้งด้านจิตใจและร่างกายนี่คือสิ่งที่สำคัญที่พระเจ้าฝันไว้ในชีวิตของคุณคุณต้องรู้ว่านี่แหละคือความฝันของพระเจ้าอย่าไปฝันว่าชีวิตนี้ฉันต้องตายแน่นอนฉันต้องไม่มีอนาคตแน่นอนอันนั้นคุณฝันตามความคิดของคุณคุณไม่ได้ฝันตามแผนการตามความฝันของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของคุณพี่น้องกลับมาเชื่อวางใจอยู่ในแผนการของพระเจ้าฝันอย่างที่พระเจ้าให้เราฝันอย่าไปฝันออกนอกลู่นอกทางนะครับบางคนฝันออกนอกลู่นอกทางฝันแบบโอ้โหเล็กน้อยบางคนก็ฝันออกนอกลู่นอกทางที่ไม่ได้อยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าเลยก็มีฝันสูงแต่นอกลู่นอกทาง สิ่งที่สำคัญที่ผมอยากจะบอกกับพี่น้องมีชีวิตของคนคนหนึ่งที่เป็นนักฝันคือชีวิตของโยเซฟโยเซฟมีความฝันที่มาจากพระเจ้าว่าเขาจะเป็นผู้นำครอบครัวเขาจะเป็นผู้ช่วยครอบครัวแต่ปรากฏว่าครอบครัวพี่น้องของเขาโดยเฉพาะพี่น้องเขาอิจฉาเขาว่าเฮ้ยเราจะต้องมากราบไหว้เองเลยทำไมเราเป็นพี่เองแรกๆต้องมากราบไหว้เราปรากฏว่าพี่น้องเกิดความอิจฉาและไม่พอใจโยเซฟรู้ไหมครับโยเซฟทำไมครับถูกขายให้กลายมาเป็นทาสเมื่อโยเซฟถูกพี่น้องขายให้กลายมาเป็นทาสโยเซฟยังรักษาความฝันที่พระเจ้าไว้ให้ในชีวิตของเขาโดยการรักษาชีวิตของเขาให้อยู่ในทางของพระเจ้าแม้กระทั่งถูกขายมาเป็นทาสอยู่ในบ้านของนายพลของอียิปต์ปรากฏว่าพระเจ้าก็อวยพรณตรงนั้นให้ชีวิตของโยเซฟเจริญขึ้นพูดพร้อมกันครับเจริญขึ้น ไม่ว่าคนที่ไปที่ไหนถ้าคุณเก็บหัวใจแบบพระเจ้าอยู่ในทางของพระเจ้าคุณอาจจะถูกกลั่นแกล้งไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนพระเจ้ามีวิธีการยกชูคุณขึ้นพระเจ้าจะไม่ปล่อยให้คุณตายที่นั่นพี่น้องแต่สิ่งที่สำคัญขนาดนะครับโยเซฟยึดมั่นในทางของพระเจ้าถูกมารล่อลวงถูกทำไมครับถูกทำให้รู้สึกท้อแท้ใจภรรยาของนายพลที่ไปปฏิบัตินะครับเกิดชอบพอโยเซฟอยากจะได้โยเซฟเป็นชู้พูดง่ายๆโยเซฟไม่เล่นด้วยโยเซฟบอกว่าข้าพเจ้าจะผิดต่อพระเจ้า และผิดต่อเจ้านายของข้าพเจ้าได้อย่างไรโยเซฟปฏิเสธเมื่อปฏิเสธ ถูกภรรยา นะครับ ของนายพลของเจ้าของบ้านของเจ้านายตัวเองกลั่นแกล้งใส่ร้ายถูกจับไปอยู่ในคุกหลวง ของฟาโรห์แต่ณที่ลึกที่สุดขึ้นแล้วตกมาอีกท้อใจครับแต่โยเซฟไม่ทิ้งพระเจ้า โยเซฟยังเก็บความฝันและเก็บชีวิตของเขาไว้ในทางของพระเจ้าและพระเจ้ายกชูเขาจาก อยู่ในคุกหลวงคิดว่าไม่มีทางออกพระเจ้ามีวิธีการพระเจ้ามีวิธีการพระเจ้ายกชูโยเซฟขึ้นให้เป็นมหาอุปราชของอียิปต์ชีวิตของพี่น้อง พระเจ้ามีความฝันที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้เป็นเกลือแสงสว่างเป็นแหล่งน้ำเป็นแหล่งพระพรเป็นชีวิตที่เกิดผลนั่นคือความฝันของพระเจ้าในชีวิตของพี่น้องและพี่น้องต้องมีบทเรียนจากชีวิตของโยเซฟมีอยู่สามอย่าที่พี่น้องอย่าทำเด็ดขาดพูดพร้อมกันครับอย่าทำเด็ดขาดประการที่หนึ่งคืออย่าทิ้งพระเจ้า ไม่ว่าสถานการณ์ใดที่พี่น้องเผชิญเป็นความทุกข์ยากลำบากเหมือนกับที่โยเซฟเผชิญอย่าทิ้งพระเจ้า โยเซฟไม่เคยหันหลังกลับให้กับทางของพระเจ้าโยเซฟไม่ปฏิเสธในการที่จะเอาตัวของตัวเองนั้นเลือกติดตามพระเจ้าพี่น้องนี่คือสิ่งที่สำคัญคริสเตียนหลายคนรอคอยพระเจ้าไม่ได้อยากให้พระเจ้านะเป็นพระเจ้าที่ด่วนทันใจใส่เหรียญมาปุ๊บกดสวิตช์ปั๊บอธิษฐานปั๊บน้ำโค้กออกมาเป็นแก้วไม่ใช่อย่างนั้นนะครับพระเจ้ามีแผนการอันดีสำหรับเราทั้งหลายบางครั้งเราต้องรู้จักรอพูดพร้อมกันครับรู้จักรอ พี่น้องครับ อิสราเอลทำไมพระเจ้าให้เขา ให้เขาว่าเขาไม่เชื่อฟังเขาไม่อยู่ในเป็นทาสพระเจ้าให้เขารู้จักรอที่เขาจะประกาศความยิ่งใหญ่ผ่านทางชนชาติที่ยิ่งใหญ่ก่อนที่จะนำเขาออกมาพระเจ้าจะมีการเตรียมบางสิ่งบางอย่างที่ดีไว้ให้สำหรับประชากรของพระองค์บางครั้งเราต้องรู้จักรอพี่น้องครับ นั่นเป็นสิ่งที่สำคัญโยเซฟรอถึงเวลาที่เหมาะสมที่โยเซฟจะแก้ฝันและเป็นผู้นำเพราะจะเกิดการกันดารอาหารขึ้นในอียิปต์เห็นไหมครับและพระเจ้าใช้จังหวะเวลานั้นให้โยเซฟเป็นผู้ช่วย กู้ครอบครัวของเขาที่จะเป็นคนแจกจ่ายอาหารณเวลานั้นให้แก่ครอบครัวของเขาเวลาของพระเจ้าพูดพร้อมกันครับเวลาของพระเจ้าดังนั้นอย่าที่หนึ่งอย่าทิ้ง พระเจ้านั่นคือสิ่งที่สำคัญไม่ว่าคุณจะเจออะไรยึดพระเจ้าไว้ให้มั่นพระเจ้าทำให้สำเร็จทุกประการสองคืออย่าหยุดเดินหน้ากับพระเจ้าคริสเตียนหลายคนไม่ได้หันหลังก็จริงแต่เขาหยุดเดินครับหยุดแล้วก็บ่น หยุดแล้วก็ทำอะไรครับมัวแต่ไปเพลิดเพลินกับสิ่งที่ถูกล่อลวงด้านซ้ายด้านขวาหยุดในการรับใช้พระเจ้ารับใช้พระเจ้าแล้วไม่เห็นมีอะไรดีเลยโอ้ยเชื่อฟังพระเจ้าแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยเอาไม่หันหลังกลับแต่ขอหยุดเดินหน่อยเหนื่อยแล้วคุณหยุดตรงนั้นนานเกินไปพี่น้องคุณต้องเดินหน้ากับพระเจ้า เดินหน้ากับพระเจ้าในการรับใช้เดินหน้ากับพระเจ้าในการอธิษฐานเดินหน้ากับพระเจ้าในการเติบโตกับพระเจ้าโยเซฟเจออุปสรรคและปัญหาแต่สิ่งที่สำคัญเขาไม่ได้หยุดในการที่จะเดินหน้ากับพระเจ้านี่คือสิ่งที่สำคัญเราหยุดไปโบสถ์ไหมครับ เราหยุดรับใช้พระเจ้าไหมครับเราหยุดนะแล้วก็มัวแต่เพลิดเพลินกับสิ่งล่อลวงที่อยู่ข้างซ้ายข้างขวาไม่ว่าเป็นเพื่อนไม่ว่าเป็นอะไรหลายสิ่งหลายอย่างความสนุกสนานบนโลกนี้คุณหยุดในการที่จะเดินหน้ากับพระเจ้าไหมครับเห็นไหมครับโยเซฟไม่หัน โยเซฟไม่หยุดและที่สำคัญโยเซฟไม่ห่างจากพระเจ้าประการที่สามอย่าห่างจากพระเจ้า หลายคนไม่หันหลังกลับก็จริงหลายคนไม่หยุดก็จริงแต่คุณเดินห่างๆกับพระเจ้าคริสเตียนที่เดินห่างๆกับพระเจ้าพระคัมภีร์บอกบุคคลใดที่ติดสนิทอยู่กับเราผู้นั้นจะเกิดผลมากพี่น้องครับพระเจ้าบอกให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องทิ้งแล้วคุณรู้สึกรักพี่น้องอย่าอย่าเก็บมันไว้ เมื่อเราทิ้งเราจะใกล้พระเจ้าเมื่อเราสารภาพเมื่อเรายอมรับเราเปลี่ยนแปลงนะครับพี่น้องเราจะใกล้พระเจ้าเอาตัวของคุณใกล้พระเจ้า นั่นเป็นสิ่งที่สำคัญจากบทเรียนชีวิตของโยเซฟพระคัมภีร์บอกอย่างชัดเจนพี่น้องเมื่อเราไม่ห่างพระเจ้าเราเลือกที่จะอยู่ใกล้พระเจ้าเพราะเรารักพระเจ้าโรมบทที่แปดข้อยี่สิบแปดบอกกับเราพระองค์ทรงช่วยทุกคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลดีในทุกสิ่งพระองค์ไม่ได้บอกว่าพระองค์ช่วยคนที่เชื่อในพระองค์เท่านั้นไม่ใช่เชื่อนะพี่น้องพระคัมภีร์ข้อนี้บอกว่าคนที่รักพระองค์จะเกิดผลดีในทุกสิ่งพูดพร้อมกันครับรักพระเจ้า ถ้ารักพระเจ้าจะใกล้พระเจ้าถ้ารักพระเจ้าจะยอมเชื่อฟังและเปลี่ยนแปลงพระคัมภีร์บอกนั่นคือหนทางแห่งพระพรอย่าสับสนระหว่างความรอดกับพระพรนะครับ รอดมันก็มีรอดจากไฟรอดแบบรอดเกิดผลไม่มากรอดบำเหน็จรางวัลก็ต่างกันแต่ถ้าเรารอดแล้วและเราเริ่มต้นที่จะเอาตัวติดสนิทกับพระเจ้ายอมรับการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณจะไปถึงแผนการความฝันของพระเจ้าที่วางไว้ชีวิตของคุณจะเกิดผลมากนี่คือเหตุผลที่ทำไมชีวิตคริสเตียนหลายคนมีความแตกต่างกันพี่น้อง รักพระเจ้าคือการเชื่อฟังยอมอยู่ใกล้ชิดไม่เบือนหน้าหนีจากพระเจ้า พี่น้องพระเจ้าทำให้สำเร็จได้ทุกประการในพระธรรมโยชูวาบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อสี่สิบห้าสิ่งดีที่พระเจ้าทรงสัญญาต่อประชาชนพระองค์ทรงทำให้สำเร็จทุกประการ ต่อประชาชนต่อภาพรวมพระเจ้าทำให้สำเร็จทุกประการไม่มีสิ่งใดเลยที่พระเจ้าสัญญาแล้วล้มเหลวหลายคนบอกว่าอาจารย์โอ พูดมากพูดเร็วขี้โม้หรือเปล่า ผมบอกพี่น้องอยู่เสมอว่า ถ้าคุณอยากรู้ว่าสิ่งที่พระเจ้าสัญญาเป็นแท้แน่จริงแค่ไหนพี่น้องดูระดับบุคคลเนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่ามั่วบังเอิญคุณไปดูระดับโลกครับ ชนชาติอิสราเอล พระเจ้าสัญญาว่าพระเจ้าจะไม่ปล่อยให้เขาล้มเหลวจะไม่ปล่อยให้เขาพินาศแน่นอนเมื่อมีการดื้อดึงพระเจ้าตีสอนเขาพระเจ้าขับไล่เขาพระเจ้าลงโทษเขาเหมือนที่พระเจ้าทรงทำต่อชนชาติต่างๆที่จมอยู่ในความบาปในยุคสมัยนั้นนั่นคือความยุติธรรมของพระเจ้า แต่แน่นอนบุคคลที่พระเจ้าเลือกไว้บุคคลที่พระเจ้าสัญญาไว้พระสัญญาของพระเจ้ามั่นคงดำรงเป็นนิจนิรันดร์ เมื่ออิสราเอลอยู่ในเงื่อนไขกลับมาหาพระเจ้าสารภาพแม้เขาไม่สมบูรณ์แบบ เหมือนเราทั้งหลายที่ไม่สมบูรณ์แบบแต่เขาเลือกที่จะไม่หันหลังให้พระเจ้าแล้วเขาเลือกที่จะเดินกับพระเจ้าแม้จะเดินช้าบ้าง และเขาเลือกติดสนิทกับพระเจ้าพระเจ้าบอกเขาจะกลับมาเป็นชาติเขาจะกลับมาสู่การรับพระพร มีหลายชนชาติมีหลายบุคคลที่พยายามจะลบล้างชนชาติอิสราเอลจากโลกนี้ แต่เขาทำไม่ได้ เพราะสัญญาของพระเจ้าที่มีต่อชนชาติยิวยังคงดำรงอยู่และเป็นจริงฮิตเลอร์พยายามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์พยายามลบล้างชนชาติอิสราเอลเพราะถ้าชนชาติอิสราเอลล้มเหลวถูกลบล้างไปได้นั่นแสดงว่าพระเจ้าที่เราเชื่อพระสัญญาที่พระองค์ให้ไว้นั้นไม่เป็นความจริงแสดงว่าพระเจ้าไม่มีอยู่จริงแต่เพราะพระคัมภีร์บอกสิ่งที่พระเจ้าสัญญาต่อประชาชน ต่อชนชาติของพระองค์สำเร็จทุกประการดูระดับโลกครับดูชนชาติยิว พระเจ้าทำให้สำเร็จแล้วชีวิตของคุณทำไมพระเจ้าจะทำไม่ได้ แม้คุณเผชิญการทดลองยึดพระเจ้าไว้ให้มั่นพระเจ้ามีวิธีการเอาคุณออกจากหลุมแห่งความมืดมิดให้กลายมาเป็นความสว่างพระเจ้าสามารถเปลี่ยนชีวิตที่ไร้ค่าของคุณให้กลับมาเป็นเกลือที่เป็นของดีได้พระเจ้าสามารถเปลี่ยนชีวิตที่แห้งผากของคุณให้เป็นชีวิตที่มีแหล่งน้ำแห่งชีวิตหลั่งไหลออกไปได้พระเจ้าสามารถเปลี่ยนชีวิตที่เป็นชีวิตที่ดูเหมือนไม่มีทางเกิดผลได้พลิกชีวิตได้พระเจ้าสามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณให้เป็นชีวิตที่เกิดผลมากได้นี่คือความฝันของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของคุณอย่าหันหลังกลับจากทางของพระเจ้าอย่าหยุดเดินหน้ากับพระเจ้าและอย่าห่างพระเจ้าและชีวิตของพี่น้องเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมคุณจะกลับมาเป็นคำพยานที่ยิ่งใหญ่ต่อคนรอบข้างของคุณเหมือนชีวิตของโยเซฟพี่น้องนี่คือสิ่งที่พระเจ้าเร้าใจผมท้าทายพี่น้องให้มีชีวิตที่เกิดผลไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ไม่มีคำว่าสายเกินไปแต่อย่าให้มันช้าจนทำไมครับจนพี่น้องรู้สึกเหน็ดเหนื่อยอธิษฐานถ้าคุณล้มในความบาปขอพระเจ้าเมตตาสารภาพความผิดบาปกลับมาหาพระเจ้า กลับมาอยู่ในทางแห่งพระคุณพระเจ้าไม่เคยปิดไม่เคยไล่ใครแต่เมื่อชีวิตของคุณอยู่ห่างกลับมาอยู่ใกล้เมื่อชีวิตคุณล้มในความบาปกลับมากลับมาหันหลังกลับเดินกับพระเจ้านี่คือสิ่งที่ผมขอฝากพี่น้องไว้ในเช้าวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านและถ้าเห็นว่าสิ่งนี้สำคัญเอาไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆครับเพราะคริสเตียนหลายคนหันหลังกลับโดยที่เขาไม่รู้ตัวหยุดเดินกับพระเจ้าโดยที่เขาไม่รู้ตัวและเขาอยู่ห่างกับจากพระเจ้าทำให้ชีวิตเขาเกิดผลมากไม่ได้นี่คือความฝันของพระเจ้าต่อชีวิตของพี่น้องเรียนรู้จากที่จะเดินในความฝันของพระเจ้าบอกกับพระเจ้า ลูกอยากเป็นแสงสว่างเอาลูกออกจากความมืดมิดลูกอยากเป็นเกลือเอาลูกสร้างลูกให้เป็นคนที่มีคุณค่าติดสนิทกับพระคำของพระเจ้าเชื่อฟังพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์จะเทน้ำแห่งชีวิตลงมาและเราจะออกไปแบ่งปันของดีติดสนิทกับพระคำแล้วชีวิตของคุณจะเกิดผลขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ